ลักษณะโครงสร้างต้นตาอาจจะไม่ได้ถี่มากนะครับผมในแปลงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนยังงงอยู่ว่าแปดหนึ่งกับเจ็ดสองอย่างนี้นะครับผม ก็เนี่ยมีความแตกต่างกันจริงๆนะครับแปลงที่แปลงไร่ละสิบตันน่ะ แปลงนั้นจะต้นตรงตาถี่มากนะครับแปลงนี้จะตาห่างแต่ว่า สวยสวยงามเหมือนกันนะครับ
แปลงนี้ก็เป็นแปลง
บางคนเขาก็พักหน้าดินนะครับโดยการปลูก น่าจะเป็นถั่วฝักยาวหรือเปล่าผมไม่คุ้นตาเลยนะครับ น่าจะเป็น พืชที่ว่า ไว้ปรับ สภาพดินด้วยนะครับหลังจากปลูกมันสำปะหลังมา หลายปีแล้วอย่างนี้ก็ต้องมีการปรับปรุงดินนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับคือระบบหัวนะครับผมก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ดินมีความ แห้งแล้วนะครับไม่มีความชื้นใต้ดินแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็น จังหวะขุดถอนที่ดีนะครับผม
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชชาแนลอีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันพุธและวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับผม ก็ ผมตามติดเหมือนเดิมนะครับแปลงมันสำปะหลังโซนที่ผมมาถ่ายเรื่อยๆนะครับแปลงที่ตั้งแต่มีผลผลิตไร่ละสิบตันแล้วผมก็เลย มาอยู่ในโซนนี้นะครับเนื่องจากเป็นมันสำปะหลังที่ เป็นมันสำปะหลังที่ใกล้ขุดถอนเกือบทุกๆแปลงเลยนะครับนี่ด้านหลังผมเหมือนกันนะครับก็ใกล้จะขุดถอนหรือว่าอายุใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ส่วนแปลงล่าสุดที่ผมเคยทำคลิปนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับ มาดูอีกวันหนึ่งมาดูในวันนี้นะครับผมเขาขุดถอนเสร็จไปแล้วนะครับ ก็อดถ่ายคลิปเลยอดหาข้อมูลในแปลงนั้นเลยที่ว่าที่ว่ามันสำปะหลังไม่ได้ยกล่องนะครับผม ที่ว่าผลผลิตอาจจะได้ไร่ละห้าตันประมาณนี้นะครับผม ก็เข้ามาวันนี้นะครับ มาดูก็นึกว่าเขายังไม่ได้ถอนนะครับแต่สุดท้ายเขาถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมไม่ได้เข้ามาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเนื่องจากติดธุระติดงานติดอะไรหลายๆอย่างนะครับพอเข้ามาวันนี้ก็เขาขุดถอนเสร็จไปแล้วนะครับผม แต่แต่ก็กำลังจะมีอีกหนึ่งแปลงที่กำลังตัดต้นอยู่ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป รับชมในแปลงนั้นนะครับผมเพราะว่ามี คนเขาเขาตัดต้นกันอยู่นะครับก็จะไปขออนุญาตถ่ายทำนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงแปลงด้านหลังด้วยนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่สวยงามนะครับผม มันสำปะหลังปลอดโรคเลยนะครับผมเป็นต้นที่ แตกกิ่งแขนงเหมือนกันนะครับผมเป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับ ลักษณะอายุเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับผม เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับดูจากลักษณะโครงสร้างต้นและ เดี๋ยวยังไงผมจะมาทุกคนมาเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปดูแปลงที่เขากำลังตัดต้นกันนะครับครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องดูลักษณะโครงสร้างใบก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะโครงสร้างใบของมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองนะครับผม นี่ก็จะเป็นก้านม่วง นะครับ ยอดสีแดงมีขนตาขึ้นตามลำต้นนะครับ นี่ก็บ่งบอกถึงลักษณะ สายพันธุ์ระยองเจ็ดสองแต่แต่โซนนี้จะมีการแตกกิ่งนะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ เขาจะแตกกิ่งเป็น กิ่งแขนงเป็นง่ามออกมานะครับสามแฉกสี่แฉกก็ว่ากันไปด้วยความสมบูรณ์ของมันสำปะหลังนะครับ ลักษณะโครงสร้างต้นตาอาจจะไม่ได้ถี่มากนะครับ ผมในแปลงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนยังงงอยู่ว่าแปดหนึ่งกับเจ็ดสองอย่างนี้นะครับ ผม ก็เนี่ยมีความแตกต่างกันจริงๆนะครับ แปลงที่แปลงไร่ละสิบตันน่ะ แปลงนั้นจะต้นตรงตาถี่มากนะครับ แปลงนี้จะตาห่างแต่ว่า สวยสวยงามเหมือนกันนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงใหญ่นะครับ น่าจะประมาณสามสิบไร่กว่านะครับ ผม ก็เป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ เป็นแปลงใหญ่แล้วก็ทิ้งใบหมดแล้วนะครับ มันสำปะหลังโซนนี้จะดูแลเรื่องของวัชพืชดีมากเลยนะครับ ผม อายุน่าประมาณจะประมาณแปดเดือนนะครับ เนื่องจากก้านเขายังเขียวอยู่ เขากำลังสลัดทิ้งใบอยู่เลยนะครับ ก็น่าจะไปขุดถอนเอาช่วงประมาณ กุมภามีนาประมาณนั้นในช่วงแล้งๆอย่างเงี้ยนะครับ โคนเง่าเขาก็สวยงามนะครับ มีแต่เง่าใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นมันสำปะหลังที่ไม่ได้ยกล่องปลูกนะครับ แปลงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป สอบถามแปลงที่เขากำลังตัดต้นกันดีกว่าครับผม บางคนเขาก็พักหน้าดินนะครับ โดยการปลูก น่าจะเป็นถั่วฝักยาวหรือเปล่า ผมไม่คุ้นตาเลยนะครับ น่าจะเป็น พืชที่ว่า ไว้ปรับ สภาพดินด้วยนะครับ หลังจากปลูกมันสำปะหลังมา หลายปีแล้วอย่างนี้ก็ต้องมีการปรับปรุงดินนะครับ เห็นไหมครับ ปีที่แล้วเขาเพิ่งขุดถอนมันออกไป เขาก็มีการปรับปรุงดินโดยการปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ ปลูกพืชที่ เป็น พืชเลื้อยนะครับ ต้นเขาจะมีไนโตรเจนสูงแล้วปรุงดินในช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมไอและเกิดเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมอันนี้ก็น่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการปรุงดินนะครับ ผม นี่ไงครับ แปลงที่เขาขุดที่ผมมาถ่ายแล้วเขาขุดถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้มาถ่าย แล้วเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มาไม่ทันไม่มีเวลาก็อย่างนี้แหละครับ ก็ไม่มีเวลาเข้ามาถ่ายเราก็อาจจะพลาดช็อตเด็ดสำคัญสำคัญไปหลายๆช็อตครับ ครับช่วงนี้เขาก็กำลังจะซ่อมถนนนะครับ เนื่องจากหมดฝนและช่วงหน้าฝนก็ ถนนถ้าเป็นดินที่ไม่มีคอนกรีตหรือลาดยางอย่างเงี้ย เวลาหน้าฝนเขาจะพังง่ายนะครับ ผมพอหมดฝนนะครับ ก็ รถแมคโครรถไอ้นี่ก็จะมาซ่อมถนนนะครับ เพื่อให้เกษตรกรเดินทางได้สะดวกนะครับ ผมนี่ผมก็เข้ามาลำบากนิดนึง ครับผมสงสัยมาไม่ทันนะครับผม เมื่อกี้ยังเห็นเขาตัดต้นกันอยู่นี้ตรงตรงนี้อยู่เลยนะครับผมขับขึ้นไปดูแปลงที่ เคยถ่ายไว้ว่าจะไปถ่ายคลิปนะครับก็เขาถูกขุดถอนไปแล้วพอมากลับลงมาแปลงนี้ครับ เขากลับกันหมดแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ค่ำเลยนะครับทำไมเกษตรกรรีบกลับกันจังเลยนะครับผมสงสัยเขาจะตัดเอาแค่เฉพาะท่อนพันธุ์ที่เขาต้องการอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดเพิ่มอีกอย่างนี้นะครับผมลักษณะต้นมันนะครับนี่ลักษณะต้นมันก็ ตามีความ ห่างนะครับในแปลงนี้ก็อาจจะเป็นระยองเจ็ดสอง นี่อ่ะ ก็ไม่ได้ห่างนะครับ ก็ท่อนพันธุ์สวยงามมากเลยนะครับผมนี่ท่อนพันธุ์ก็สวยงามมากเลย นะครับก็เป็นน่าจะเป็นมันสำปะหลัง ระยองเจ็ดสองนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูเง่าที่ อ่าขุดดูหัวง่ายๆแล้ว มาพูดคุยกันครับนี่นะครับคือระบบหัวนะครับผมก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ดินมีความ แห้งแล้วนะครับไม่มีความชื้นใต้ดินแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็น จังหวะขุดถอนที่ดีนะครับผม ลักษณะโครงสร้างต้นก็อ่าแปลงนี้จะเง่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ระบบหัวจะใหญ่นะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นมันสำปะหลังที่น่าลุ้นนะครับแปลงนี้จะไม่ได้ยกล่องนะครับผม แปลงนี้จะไม่ได้ยกล่องเลยนะครับ แต่จะมีร่องการปลูกที่ถี่พอสมควรนะครับระยะร่องเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเมตรสิบนะครับร่องถี่มากนะครับ ระยะต่อต้นก็ก็พอจะห่างพอสมควรประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับระยะต่อต้นนะครับผม ส่วนโครงสร้างต้นนะครับแปลงนี้จะไม่ได้ต้นสูงใหญ่สูงยาวมากนะครับก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างต้นประมาณนี้นะครับอายุน่าจะยังไม่แก่จัดสักเท่าไหร่นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณแปดเดือนนะครับแปลงนี้นะครับถ้าดูเรื่องระบบโครงสร้างต้นแล้วนะครับเขายังมีความเขียวอยู่ช่วงปลายอยู่นะครับผม ระบบโครงสร้างหัวเนี่ย ผมว่าดีนะครับแปลงนี้ มีหัวแน่นอน นะครับ แต่ว่าดินเขาเริ่ม ไม่มีความชื้นแล้ว โอ้ยหัวเบลเลอร์เลย เนี่ยเขาเขามีหัวแน่นอนครับ หัวใหญ่มากนะครับนี่โครงสร้างต้นเขา แปลงนี้ก็น่าลุ้นนะครับไร่ละห้าตันขึ้นนะครับ เพราะว่า ความสม่ำเสมอดินโซนนี้จะดีมากเลยนะครับผม เนี่ยเง่าใหญ่ๆเง่าใหญ่ๆดินเขาจะแตกขึ้นมาสวยสวยงามเลยนะครับ แต่ว่าดินเขา เริ่มแห้งแล้วความชื้นในดินเริ่มน้อยแล้วก็จะเป็นช่วงสะสมแป้งของมันสำปะหลังอย่างดีแล้วช่วงนี้นะครับ นี่โอ้ยหัวใหญ่นะครับแต่ละเง่านี่ หัวใหญ่มาก อันนี้หัวใหญ่เลยนะครับ ก็ถือว่าแปลงนี้น่าจะระบบต่อไร่น่าจะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขามีแต่เง่าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ปลูกห่างพอสมควรนะครับ ก็น่าจะอยู่แปดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะครับ แปลงนี้นะครับ ก็มาไม่ทันเจ้าของไร่สักทีนะครับ ผม สวยงามเลยแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสองวันน่าจะมาใหม่ได้นะครับ ผม ครับผมขุดถอนมันสำปะหลังช่วงนี้ก็น่าจะดีหน่อยนะครับ เนื่องจากดินเขาไม่มีความชื้นเลยนะครับ ผมดินกำลังคายความชื้นออกหมดนะครับ มันสำปะหลังก็จะสามารถสะสมแป้งสะสมน้ำตาลได้ดีนะครับ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งก็อาจจะได้สูงขึ้นนะครับ ผมตามลำดับนะครับ ก็แปลงนี้ก็เป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยองเจ็ดสองหรือแปดหนึ่งนี่แหละครับ ผมลักษณะโครงสร้างเง่าเขาจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ระบบหัวใหญ่นะครับ ผมมันจะมีสองสายพันธุ์ที่ประมาณเง่าใหญ่หัวก็ใหญ่อย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเง่าไม่ใหญ่มาก แต่ว่าระบบหัวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ต้นในแปลงนี้จะไม่ได้สูงโปร่งนะครับ เป็นต้นที่ความสูงอยู่ประมาณเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบนะครับ จากจากที่ตัดปลายยอดมาแล้วนะครับ เป็นท่อนพันธุ์นะครับ ก็อาจจะส่งออกไปเป็นมันที่ปลูกในนาข้าวนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงปลายพฤศจิกาแล้วจะเข้าธันวานี่ก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับ ความชื้นในดินก็จะไม่มีปลูกมันสำปะหลังก็จะเริ่มเกิดยากหน่อยนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมแปลงนี้ผมจะติดตามแล้วก็มาถ่ายทำให้ได้นะครับ ผมครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราชชาแนลทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ